ปลาลุงอยู่ไสเด้ปลาลุงอยู่ไส หันหน้ามาดูลูก ปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้ง
มามา
น่ายิ้มหวานด้วยลูกยิ้มหวาน น่า หัวใจครัวหมดเลยผู้ข้านไปหาเขาหาน้ำเลย สวัสดีครับ
ป้อนข้าวผมดูกินข้าวเช้า ข้าวเช้า
ต้มได้ไหมต้มให้กิน
ต้ม
มันมีมันหมูด้วยนี่
แซ่บบ่
มันหมูกระดูก
อ่ำเร็ว อ่ำอืมอร่อย
อร่อยแซ่บ ปิ๊งปิ๊งให้ปลาลุงบังดูปิ๊งปิ๊งให้ปลาลุงดูฝืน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  เห็ดเนี่ยนะ ดมได้
พอนพอนตึง ตึงตึง ตึงตึง
ตึงตึงจะตึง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 จะตึงตึง
ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึง
เห็นอะไรผ่อนได้เต้นเต้นให้ปลาลุงมึงดู
ตึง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 
จึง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 จะจึงจึงเออเออเบิดแล้วเบิดแล้ว กินกิน
จงผมแต่ง
บนให้ที่เจอ
เจิด เลิศ ให้เป็นลาย
สบายดีใช้ปลาลุงใช้ปลาลุงใช้บายดีดูบายดี สบายดี โถโถ
อืมอ้าวอ้าว
จึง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  พี่หาหนามาทางพี่ลูก
พี่พี่ทันป่ะ
เข่าอยู่ทางพี่เลย ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวาน
ยิ้มหวานปิ๊งปิ๊ง
ปิ๊งปิ๊งดูปิ๊งปิ๊ง
คำพองสองเอ้ย
คนหล่อได้นี่คนหล่อได้มาแต่ไสฮะ ไปเห็นในคนหล่อเบิ่ง กินข้าวต้มตอนเช้า กินเพิ่นกระทายง่ายง่าย จะไปหากินพอละ เอาลูก มามา อืมกินเก่งๆเด้ออย่าไวเด้อ เดี๋ยวมันกินข้าวแล้วก็ไข่แน่ดอกปลาลุงเลย โอ้ยมันจุกนุ่ม
มักสองนมได้เพิ่นนะจกแล้วบาดนี้อ้าวจกแล้วบาดนี้อ้าว
เว้ยเว้ยไอ้ตาจั่วเตี้ยเว้ยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปลาลุงไอ้ปลาลุงไอ้ปลาลุง เนี่ยบ่หายเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็หายได้บัดนี้
อ้ำอืมอร่อย
อร่อย
อร่อยไหม แซ่บบ่
มีหอมหัวใหญ่แล้วก็แครอทมีมัน
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง ผักสองอย่าง
ผักกวางตุ้งบ่แม่น
ไข่ไข่ขาว
ผักหยังนะ ผักผักหยังล่ะลืม
ผักอันนี้เขาว่าผักกาดพี่น้องว่าบ่แม่นผักกวางตุ้งว่าซะ แต่สิแม่นบ่แม่น ไปเสิร์ชเบิ่งนี่ ลืมมันหน้าตามันเป็นอะไรกัน
อืมอยากกินน้ำนะ เอาเร็ว อืม
อืมกินลูกกิน ใหญ่ไว้เด้อ
มัมมัมมัม
ใหญ่เป็นบ่าวไว้เด้อ
มัม
ไม่เป็นบ่าไว้เด้อ เดี๋ยวเบิ่งปิ้งจะดูซุกและหิวข้าว ติ้งติ้งปิ้งปิ้งดูปิ้งปิ้งดูปิ้งปิ้งให้ป้าให้ลูกมึงดูปิ้งปิ้ง ผู
บ่อยากอยู่
มึงดู
เอ้ย
มึงดู
คืน
เอ้ยยังเลยนี่
อืม
เอากินยังบ่เบิดอยู่ป้าลูกเอ้ยกินแต่หึงเลย กินแต่ละคำสองคำแต่ใครจะกินนั่นแหละ
อืมตบมือ
อืมผู้ตบมือเด้อเพื่อเบิ่งเด้อเพิ่นสิตบน่ะบาทเดียวเพิ่นก็ย่าเออสองบาทแล้ว ตบมือแบบ
แบบข้านะประเทศนะ
แบบข้านตบนะอืม บอกให้ตบมือดูแปะบาทหนึ่งแล้วก็ไปแล้วบัด
มาจิ
มากินข้าวกินข้าว
นี่พี่น้อง
แอวไข่ขมิ้นก็ อ่าบ่ชุนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ยังสิเกี่ยวอยู่บ่มาพังผลบ่
โอ้ยเขากับเขาค่อยๆฮะแหละ ข้าวเช้าเหมือนกันพี่น้องหมกปลา
สวัสดีพี่น้อง
หมกปลา ตำแจ่วมะเขือเผามะเขือ
อืม
โอ้มีเจียวเพชรบ่นี่
เดี๋ยวคิดบ่ให้
อืม มึงทำกินหยัง
เขาคือหยัง แกงถั่วๆนั่นน่ะ แกงบอกว่า
อืม แกงทำบวบ
เอาเสาพี่น้องเลย ไปเกี่ยวเขา เฮ้ยเขาจะ เจ้าแรกก่อนเขาจะเกิดมาซอย
แห้งบ่อืมว้า
อย่าเฮ็ด
พริกนี่บ่ฮะ
เป็นยังแบบนี้เนาะ
อืมอืม ตีบ่ ตีอยู่ ให้ตีอยู่
อยากว่า
ต้มเต็มต้มเต็มอยู่ป่า ให้หลอกบ่
นะฮะ อืม กลางปากเขาแล้ว
ถือเข้าไป ช่องหา เขาเขางามใช่
ยกเด้อ
ไม่ได้หรอก
หืม
ไม่ได้
มันจะได้ยังน้ำลาย แต่น้ำหน่อยๆก็ยังเอายากปลาน่ะ
จากกสิเป็นร่มกับบุเป็นก็เถื่อนะให้กูเรียกนะ
เป็นสิ
จะเป็นได้วันแต่ว่าสิเป็น
อืม
อ้าว
เออได้ใจสิเป็น
เป็นมาลงบ่ อืมคือไปเปล่งดูที่ขยะ
เพิ่นว่าบ่จักภาษาลาวกันนี่เนาะ
เอาไปใส่บ่แยง
เว้ากันแต่ตื้อมื้อน่ะ
บ่บ่บ่ใส่แยงเอาอันน่ะเปล่งลงไปให้มันข้างเนาะ ให้มันข้าง
ไปลูกไปลูก
ใส่แยงนะ
อืม
เป็นยังไง
ไปเขาไปคือเขาจะหมุนอีกแล้วบ่
อยากไปเป็นกลางเว้นไปยามเอากลางเว้นเนาะ
อืม
อืมกินข้าวซะก่อน
ให้กกเลี้ยงมันมันเป็นไห้สูงเหรอมันถั่วกันเบิด
มันจะเป็นอาหารนะเนาะ
อืม เป่งมันลงไปขอนไห้พูดว่าวันนี้เวลาเขาเป่งน้ำนี้มันกับนี้เบิดเป่งไห้เดียนกับวิทย์เลย นี่เพิ่นจะสิเป่งลงไปมันจะไปอาบลงไปพุ่นอีก
เป็นขมงนะอาไปทางนั้นเนาะ
อืม
เจอทางเทิงนะ
งั้นบอกเป่งน้ำมันน้อยนี่เขาให้ไปหลอกกับมือได้เนี่ย มันคือขาวหมดเลยเบิดนะ
มันกำลังขอเลาะหาเลาะมึงอยู่
อืม จะไปเบิ่งจักบอล
ลองบ่อน
นะ มองก้นท่อเขาเห็ด
อืมต้นถอแล้วครับมองถอปากถอเท่านั้น
อืม
เขาไปเบิ่ง
มันก็ล่มได้
รู้สึกจะว่าโอ้ โอ้มันยังว่า ตอนนี้มันสิบ่เป็นจะพักมันคือ มันคือหมูสิแพงบ่เขาหมูเนาะไปสิ น้ำตัดเลย ตาย
อืมเขาห้องถ้ากำลังอันนั้น นี่คือมันล่มนอนนู่นน่ะ
ขอต้อง
เก็บแบบนี้
เขาตัวหัวพุ่นมือพุ่น
อืม
มันเขาเกี่ยวกับมันจะเนาะ
เออเขาเจียนเขาเขาไปเฮ็ดเป็นยำแหละ
ไปเที่ยวเขาไปในพุ่น เขาเขาไปรอห้องที่แล้ว มันน้าแห้งเขาไม่ได้
ไปจอบไปจอบมึงไงกลางคืนน่ะ บ่เห็นไพ่บ่เลยบ่
เขาเขาไปเขาจะเปิดอยู่ในเขาโหจะไปเห็นบ่
เอาไป น้องไปหลอกมันโลดกลางคืน เล็ดเจ็บเจ็บลงไป ไปไพ่ไปไปวุด
ไปซื้อกระเป๋าก่อน เป๋าอองหนา ลูกให้เตี้ยละ ให้ลูกอ่ะ อ้าวหมูนั้นมันแม่เอ่ยคนเขาคนเขาใจพอใจแม่ได้
ไปเที่ยวค่ะ
เก่งเก่งนะใช่
อืม
ซอยใกล้เขาจับ
พ่อแม่เป็นนายลูกเป็นนายเนาะ
พ่อแม่พาเห็ดเขาก็เห็ดน้ำเห็ดน้อย
อ้าว
แม่พนอนก็นอนน้ำเอาละ ทำนั่นแหละ
ขึ้นนั่นเบิ่งเอาแล้ว
คือเขาเจ้าน้อยๆเป็นเบียกเป็นงานเบิด
เออไม่หายายชื่อนะเฮ้ยแต่กล่องเทียมนี่ได้
พ่อแม่พาเฮ็ด
มาหาชื่อยังไอ้หลานมานะ
อะไรที่มาห้ามห้ามอะไรเนี่ย
ไปชื่อยังเนาะกับเมีย วันชื่อขนมบ่
ที่ขนมขนม
ไปกินจุ
เพิ่นนอนรับบ่
อืม นอนแล้วตอนนั้น
อืมนอนแล้ว
ก้าวไปใช้
เขาก็ปั้นเครื่อง
อืม
อืมว่าพันนอนนะ
บ่ทันนอนเนาะนั่งอยู่แล้ว นั่งอยู่นี่แหละ
นอนเอานอน
เขาก็เย็นก็มาหาขนมก็ได้ ก็อะไรอยู่หาได้มา
ไม่ค่อยหายดอก นอกไปนอกจากบดจากแอบ
อุ้มหาหลอก
มื้อนี้อากาศดีนี่หมอสิบ่หาย
คนมาฮ้อน
อืมใส่อากาศหอนเอาหมดแล้ว ยังยาลูก
ฟังเบิ่งยามหนาวจะหายอยู่บ่
หายดอก
เอาห้ามไปเสียหาย
หึ
ห้ามผิดแล้วเสียหาย เจ็บตีน
อะไรเขาว่าเป็นอย่างวะคือมื้อนี้ นี่ยังบริสิกบ่เนี่ย
คือบูด้ากันยังวะ
ช่วยก็ช่วยบ่ได้นะนี่เบิ่ง
อืม นี่คือหนึ่งร้อน
แจ็คเพิ่น
ลองทำปากมันแล้วสิปาก ถ้าเขาหนาวกัน
ไปหารถลงนะ
บนหนึ่งลาบปะนี่ถึงมาเขานี่เขาว่า จานเลยมาจ้ะ
จะจะมาจากสวนซ้ำอ่ะ
สามถ้วย
อาจจะทำหน่อยนะ
ทำไง
ไปเกี่ยวเขา
เขาเย็นอยู่ในติ๊บนะเด้อ เต็มเอาไว้ใส่ทางว่า
เกลือเป็ดก็ได้
สองสองอันนั้น
เขาให้เป็ดให้ไก่ไว้
สองปลายก็ได้
เจ้ากระแส ให้เป็ดให้ได้
อืมก็เฮ้ยมันเป็น
ถ้ามีกระจอกไหม เอาไหมเอา เอา ลงมาลงมาไปเนี่ย มึงดูคนแข็งแห้งยืนมือเดียว นั่งลงเลยกว่า
ลงมาผมยังเอาไปหอยขึ้นได้บ่
อืม
บอกเลยมีขับมันเนี่ยเลยขับรถเลย พอไปบุคคลเขาขึ้น จับเขาอยู่เอาเดี๋ยวหยาจนห้อง ฮะแล้วว่ามันจะแน่น่ะแล้วว่า จับจับเขาหลุดไปเฉย พอเก็บเขาขึ้นน้ำลัง ยังไม่เสีย ไฟแต่น้อย
เหมือนรถไทยเลยแบบคือมันรถไฟ รถมีแต่รถไทยสีเขียวเนาะบัดนี้
อืมผมมีชามเกียวแล้ว
เขาบ่ค่อยอยากเห็นออกผลิตออกมาแล้ว
ไปใช้บ่ใช้กับไอ้เตยบ่ ไปใช้หุ่นซอยพ่อบ่ น่า
เช้าเช้า ตกเด้อ ตกเด้อ
ลูกหมูเขาปัดแพงหลาย หมูเป็นหยัง
อย่าไปมันสิตกนะ เอ้ยไปโขกให้ที่กกเสานะเออเออ
โอ้
ไปใช้หยังขอ
เรียกพวกชาวพอบุ้มได้
อืมหัวมึงเลยสิไปคุกเขามันเป็นยังเด้อน่ะ
มาดีพี่น้อง
ไปลองคล้องได้โน่ตะโปะได้
ท้องคือ แข็งซะบ่ อืม
มันก็บ่ให้ถือแล้วมันขนาดนั้น
มันก็เห็นชื่อบ่
อยากถืออยู่เมื่อกี้ น้ำเห็นมาบ่ลูก
มีแต่ข้างเอ๊ะเอ๊ะอยู่บ่
หัวเลยสิโน่
ว่าบ่เป็น
อืม
เราเป็นอะไรหนึ่งเมื่อยพังเหรอ
อืม ถามหน่อยถามนี่
เป่งลงกูมีแต่ตันขึ้นทันละกู มันสูงขึ้น
อันนี้ได้อีหละเป็นลงตันขึ้นโอ้ย
ตันน้ำมันไหลลง เมื่อก่อนนี่นะหายใหญ่ปากข้าง
เออจะเห็นได้ก็เห็นโลกคะแนนเป่งอะนะ
เออจะเป็นไปไข่ลงอยู่ มันจะเขียวแถบโน่นมาทางนั้น
เอานี่ไปใส่เลยพยายาม
มันเป็นอัน มันจะบืนก็บืนลง
พอเลยเหรอ บายบายเร็วบายบายไปลูกเร็ว
ต้นไม้พี่น้องเอ้ย
บาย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 นะหัวจักควมได้บายบายก็เป็น
ไหนยืน ยืนให้แม่มันกินบ่
สบายดีพี่น้อง